ตอนนี้ผมตื่นแล้วผมก็โพสต์งานให้ลูกค้าดู ผมก็ไม่สบายครั่นเนื้อครั่นตัว โอ้ย วันนี้งานวังวันแรก จะได้ไปไหมนี่ แต่แม่บอกไม่ต้องไปไม่สบายอ่ะ โอ้ย ครั่นเนื้อครั่นตัวอย่างนี้ ก็ การวาดรูป แบบว่าออกไปวาดรูปอย่างเงี้ยผมว่าผมจะเลิกออกไปวาดรูปข้างนอกละ แต่ก็อดไม่ได้นะเราก็วาดรูปมาตั้งแต่เด็กนะ ถึงไม่สบายเราก็ออกไป มันก็มีผู้คนชื่นชมแล้วก็คนดูถูก ถึงเราจะทำดียังไง ไม่เปิดหมวกไม่ทำตัวเป็นขอทาน คนก็ยังดูถูกเราอยู่วันยังค่ำแหละ มันก็มีกับคำดูถูก กับคำชื่นชมแหละสองอย่างเนี้ยมันก็เหมือนกับการขายรูปอะ มันก็มีแต่คำ มันมีกับคำว่าขายได้กับขายไม่ได้ ครับผม แต่ออกไปเนี่ยผมได้ติดต่องานมาเต็มเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำไหวหรือเปล่าเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ ถ้าเกิดได้เขียนวัดเขียนโบสถ์เนี่ยผมว่าโอ้โหของไม่ดีด้วย <laughs> จะคิดว่าตัวเองเป็นไมเคิลแองเจโลแล้วกันเขียนวัดเขียนโบสถ์ขนาดไมเคิลแองเจโลเขียนจนคอเสีย <laughs> ในประวัตินะในประวัติศาสตร์ในประวัติ หนังสือประวัติศาสตร์ศิลป์ โอเคครับ ผมก็อยากจะได้โบสถ์อย่างที่ วัด เทพนิมิตรเหมือนกันเพราะว่าศาลาที่ผมเขียนอันสุดท้าย ศาลาที่แล้วมันเตี้ยไงมันต่ำแค่เอาโต๊ะ หรือบันไดขึ้นไปก็ได้แล้วผมอยากได้สูงเป็นสิบสิบเมตรอะไรเงี้ย อยากให้ต่อนั่งร้านขึ้นไป เพราะตอนผมอยู่เพาะช่างอ่ะ ผมแบบ ไม่เคยกลัวดิ ตึก เขียนโบสถ์กันตึก 2-3 ชั้น 4 ชั้นอ่ะโอ้โหวิ่งเล่นกันบนนั่งร้านอ่ะ ไม่กลัวตกเลยเรารู้สึกเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไงเขียนกันเล่นกันอยู่ข้างบนจนโบสถ์เสร็จอะไรเงี้ยดาวเพดานเสร็จอะไรเงี้ย แต่พอไม่ได้ พอเรียนจบเพาะช่างก็ไม่ได้ขึ้นอีกเลย พอขึ้นมาอีกทีโอ้ยไม่ขาแม่งสั่นวะ <laughs> เหมือนไม่มีแรงศรัทธาหรืออะไรเงี้ยผมก็อยากจะได้แรงศรัทธาเขียนที่สูงเหมือนกัน แล้วก็ อยากจะได้อารมณ์เดิมๆบรรยากาศเดิมๆกลับมาเขียนตึก 3-4 ชั้นน่ะอยู่บนเพดานโบสถ์อ่ะ เพราะว่าโบสถ์ที่เขียนครั้งที่แล้วมันเตี้ยไป <laughs> อยู่บนนั่งร้านนอนกินนั่งกินอยู่บนนั่งร้านอะ ชีวิตอะไม่ได้เที่ยวเล่นแบบเด็กทั่วไปอะตอนผมอยู่มหาลัยอะอยู่บนนั่งร้านอย่างเดียวอะ <laughs> บูรณะโบสถ์ โอเคครับ เนี่ยครับผมสรุปเลยครับวัดเทพนิมิตรเราก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ไปหรือว่านะครับผมไม่สบาย แล้วก็ไม่มีใครไปรับไปส่งด้วยอะไรอะ ไปแล้วผมอยู่สวนหาเก้าเหรียญครับ <laughs> โอ้ยตื่นมาก็โพสต์ให้ลูกค้าเลยยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยผม โอเคครับกินข้าวเลยเดี๋ยวแปรงฟันแม่งทีเดียว เลยเพราะว่ากินแล้วมันก็ต้องเปื้อนไง ตื่นมากินข้าวเลยได้กินยาแล้วแปรงฟันทีเดียวเลย โอเคครับผมพักมันไม่สบายรุ่มร้อน ขั้นเนื้อขั้นตัวทั้งตัวเลยเนี่ย2-3 วันเนี่ย ส่วนให้เก้าเหรียญครับไปแล้ว <laughs> ยังไงก็ติดต่อมานะครับขอบคุณหลายๆคนที่ติดต่องานครับที่ให้งานครับ ไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับ <laughs> ไปแล้ว สุดท้ายเก้าเหรียญลพบุรีครับ โอ้ย โทรมเหลือ